การทำงานของเรามันคือหลักวิทยาศาสตร์ทั่วไปเลยครับ ตั้งสมมติฐานก่อน แล้วเราทดลอง แล้วเราก็ไปดูผลลัพธ์ ตั้งสมมติฐานคือเรื่อง Data Driven นั่นแหละ ผมน็อตนะครับ อัครเดชประหลัดขวานะครับ เป็นดีไซเนอร์หลักๆของโครงการนี้นะครับ
ผมเก่งวันฉัตรเสมาทองนะครับ เป็นดีไซเนอร์ของโปรเจกต์นี้ครับ
จริงๆโจทย์ที่ได้มานะครับ เอ สี่สิบเก้า เนี่ยเราเป็นบริษัทดีไซเนอร์อยู่แล้วนะครับ ทีนี้สิ่งที่ปรากฏขึ้นคือเราต้องทำออฟฟิศของเราเองเพื่อขยายในอนาคตของเดิมนะครับ ออฟฟิศ เอ สี่สิบเก้า เนี่ยเราจะมีพื้นที่ที่สำหรับการทำงานแน่ๆนะครับ และอีกส่วนหนึ่งก็เป็นพื้นที่สำหรับสันทนาการนะครับ เช่นคุยงาน discuss กัน หรือแม้กระทั่งนั่งพักผ่อนเนี่ยเรามีอยู่แล้วตั้งแต่แรก บริษัทของ เอ สี่สิบเก้า เนี่ยมีศักยภาพในการขยายตัวมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยพื้นที่ทำงานต้องการมากขึ้น แปลว่าอะไร แปลว่าพื้นที่สันทนาการมันเริ่มลดน้อยลงไปเรื่อยๆ ในเมื่อเราได้ area ใหม่ เรามองว่าสิ่งที่เราขาดหายไปมันคืออะไร คือพื้นที่สันทนาการนั่นแหละ
จริงๆออฟฟิศเราอ่ะตอนเนี้ยมันโตขึ้นมามากจนแบบ คน ที่เข้ามามันเข้ามาเยอะมากจนพื้นที่อ่ะมันไม่เพียงพอกับการใช้งานละ
อืม
ก็ถึงเวลาที่เราจะต้องขยายตัว เราก็ไปสำรวจแผนกต่างๆว่าแบบ เอ่อเขาต้องการอะไรเขาติดปัญหาอะไรไหมกับพื้นที่เดิมที่เรามีอยู่
Problem statement คืออะไร Problem statement คือการตั้งคำถามเพื่อให้ได้คำตอบมากที่สุด แล้วมันจะโยงไปที่ฟังก์ชัน เราเชื่อแบบนั้นในการทำงานนะ แล้วคราวนี้ พอได้โจทย์พวกนั้นมาเนี่ยในการในการคิดแล้วเนี่ย มันก็เอามาคุยกันในทีมแหละ จริงๆไม่ใช่ดีไซเนอร์แค่สองคนนะครับ ในการทำงานทั้งหมด มันรวมทั้งหมดเลยทั้งออฟฟิศแม้กระทั่ง เอ็ม ดี แม้กระทั่งผู้บริหาร สถาปนิกเองนะครับ น้องๆในทีมหรือคนที่ใช้งานที่ไม่ใช่สถาปนิกด้วยซ้ำไป พี่ๆเลขา พี่ๆ เอช อาร์ หรือแอดมินต่างๆ ทุกคนเข้ามา brainstorm ช่วยกันว่าเราต้องการอะไรในตึกตึกนี้ หรือพื้นที่ที่เราขยายเพิ่มมากขึ้นเนี่ยเราต้องการอะไร แล้วเราบกพร่องอะไร เราขาดตกอะไรอยู่ นั่นเป็น pain point หลักที่เรามา brainstorm ร่วมกัน เพราะฉะนั้นสิ่งที่เรา brainstorm เนี่ยแหละตั้งได้ว่าเป็น pain point ในการทำงาน หรือ problem statement หลัก เราจะได้คำตอบหลายๆคำตอบมา ความต้องการของแต่ละคนไม่เท่ากันแน่ๆนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ บางคนก็พูดถึงห้องประชุมเป็นต้นนะว่าจริงๆห้องประชุมออฟฟิศเราอะไม่เคยพอเลย จองเมื่อไหร่ก็เต็ม แต่เรานำ pain point นั้นน่ะเอามาวิเคราะห์อีกที เราไม่ได้หมายถึงว่าเราต้องเชื่อโจทย์แล้วก็ปัญหานั้นตั้งแต่วันแรกนะ ปรากฏว่าสิ่งที่เรากลับไปเช็คนั่นน่ะ ห้องประชุมเนี่ยจริงๆเรามีสิบห้อง ทุกคนต่างบอกพร้อมกันเลยว่าไม่พอ ซึ่งถ้าถามสเกลคนประมาณสองร้อยกว่าๆคนเนี่ยกลายเป็นว่าห้องประชุมเนี่ยเหลือๆสำหรับคนสองร้อยคนนะครับ ห้องประชุมที่บอกว่าไม่พอเพราะอะไร สุดท้ายห้องประชุมเนี่ยเราใช้กันผิดประเภท กลายเป็นเราไป ใช้ห้องประชุมสมมติใช้สี่คนเข้าไปในห้องประชุมที่เป็นสิบคน แสดงว่าปัญหาเราไม่ใช่ห้องประชุมจริง แสดงว่าฟังก์ชันที่ขาดไปคือฟังก์ชันที่ นั่งคุยงานกันแบบสบายๆ อีกอันนึงที่เราสงสัยมากคือเรื่องพื้นที่ canteen นะครับ เรามีนะ เอ สี่สิบเก้า เตรียมไว้ให้พนักงานอยู่แล้ว แต่ถามว่าในที่เราเห็นนะครับ
สัดส่วนไม่เพียงพอกับคน
ไม่เพียงพอกับคนแล้วกัน สองคือน่าจะเป็นเรื่องของเวลามากกว่า ตอนนี้เราใช้พื้นที่ส่วนหนึ่งในการทานข้าวในออฟฟิศเรานี่แหละ แต่ดันไปอยู่น่าจะค่อนข้างลึกนิดนึงของออฟฟิศนะ พื้นที่นี้สามารถใช้ได้บางเวลาเท่านั้น canteen เราใช้ทำอะไรทานข้าว คนที่มาเช้าอาจจะทานที่ canteen ตอนกลางวันมีคนทานแน่ๆ ตอนเย็นก็อาจจะมีน้องๆไปทานแน่ๆ แต่ถามว่าในฟังก์ชันนั้นนะครับ ตลอดระยะเวลาหนึ่งวันเขาจะใช้แค่สามครั้ง แสดงว่าระหว่างวันมันก็เป็นพื้นที่ที่ปิด เป็นพื้นที่วางโต๊ะธรรมดา ไม่มีคนใช้งาน จะดีแค่ไหนถ้าเรา flexible ให้ canteen มันสามารถใช้ได้ all day มันต้องมี space หนึ่งที่สามารถใช้ได้ทั้งหมดเลย เช่น canteen ก็ใช้ได้ นั่งประชุมก็ใช้ได้ที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่ ประชุมไปด้วยทานข้าวไปด้วยก็ยังเป็นไปได้ จะดีแค่ไหนถ้าสถาปนิกคิดเป็นในเรื่องของการใช้งานให้คุ้มค่าทุกๆพื้นที่ แสดงว่าพื้นที่ที่เราคิดทั้งหมดเนี่ยตอบสนองได้ทุกๆคนในบริษัทที่ list ปัญหามาตั้งแต่แรก สามารถใช้พื้นที่นี้ได้เต็มศักยภาพจริง สุดท้ายจาก Data ทั้งหมดนะครับ เราเอากลับมาเป็นข้อมูลทั้งหมด เราได้ฟังก์ชันครบเลยนะ ตอนนี้ก็คือมีพื้นที่ทำงานแน่นอนนะครับ แน่ๆนะครับ เป็น main หลักในการใช้งานตึกนี้นะครับ แต่พื้นที่ที่เพิ่มมาคือพื้นที่ที่เป็นสันทนาการหลักนะครับ เป็นพื้นที่ flexible ของเราแล้วกัน มีทั้งทำงานคือ discuss งาน sketch แบบ หรือการนั่งคุยกัน สอง คือพื้นที่ทานข้าว สาม น่าจะเป็นพื้นที่ที่สามารถ flexible กว่านั้นคือ จัดเป็น homeroom เล็กๆ หรือจัดสัมมนาได้ด้วยซ้ำในพื้นที่ตรงนี้เป็น open plan นะครับ
เราเราต้องการให้พื้นที่ของตัว อาคารหลังเนี้ยเป็น Open Plan เพื่อจะบรรจุเอาทุกฟังก์ชันเนี่ยที่เราอยากได้เนี่ยเข้ามาใช้งาน ร่วมกันได้ ในแต่ละช่วงเวลา
มันต้องเกริ่นก่อน Net Zero คืออะไร คือใช้เท่าไหร่ทดแทนเท่านั้น
Net Zero คืออาคารหลังหนึ่งที่มีการใช้พลังงานแล้วเท่ากับพลังงานที่สามารถผลิตได้ การใช้กับการผลิตอ่ะมันจะต้องดุลกันแล้วได้ศูนย์
สมมติเราใช้ไป สิบ หน่วยนะครับ เราหาคืนได้ สิบ หน่วย เข้ามาหาตรงกลาง แสดงว่าเราหักล้างกันได้ศูนย์ นั่นคือ Net Zero ที่ goal เราจะไป อยู่ดีๆ ไปคืนพลังงานกลับไปเนี่ย แน่นอนมันทำไม่ได้หรอกนะครับ ต้นทุนเราต้องประหยัดก่อน แปลว่าอะไร embody มันต้องดีก่อน ตั้งแต่วันแรก คือประหยัดพลังงานให้ตึกมันก่อน ในขั้นตอนแรกเลย แล้วค่อยหาคืนเท่าที่มันใช้งาน เอายกตัวอย่างนะครับ ตึกนี้ใช้พลังงาน สิบ หน่วย เราประหยัดพลังงาน เราเหลือใช้แค่ ห้า หน่วย ห้า หน่วยเราจัดการไม่ได้ ยังไงเราก็ต้องใช้พลังงาน เราต้องเปิดไฟ เราต้องเปิดคอมอยู่แล้ว ห้า หน่วยนี่แหละ คือพลังงานอื่นที่เอามาทดแทนหักล้าง โดยที่ไม่ต้องไปซื้อไฟจากข้างนอก เราใช้พลังงานทดแทนของเขา อาจจะเป็นโซลาร์เซลล์ก็ได้ อาจจะเป็นกังหันน้ำก็ได้ อาจจะเป็นโน่นนี่นั่น พลังงานลมก็ได้ ที่ได้จากธรรมชาติโดยตรง เอามาหักล้างแทน นั่นคือ Net Zero จริงๆ อันนี้ยกตัวอย่าง
อาคารสำนักงานปกติเนี่ย
นี่เป็นพอจะ
เอ่อมันมีการใช้พลังงานไฟฟ้าอยู่แล้ว ใช้พลังงานที่เอามา operate ตัวอาคารเนี่ย
อืม
ซึ่งจาก Data ที่เก็บกันมาทุกๆที่
อืม
ไฟฟ้าแสงสว่าง การปรับอากาศ หรือแม้แต่อุปกรณ์ที่ใช้ในสำนักงานเนี่ย พอเราลองเช็คดูแล้วอะสิ่งที่ใช้พลังงานมากที่สุดอะคือแอร์เราเลยต้องพยายามจะ tackle ปัญหานี้ก่อนว่าเราจะทำยังไงให้เราใช้พลังงานกับส่วนนี้ให้น้อยที่สุด
แต่ต่อไปเนี่ยจุดมุ่งหมายของออฟฟิศเราเนี่ยในการทำงาน โดยปกติเราทำงานเนี่ยทุกๆโครงการนะครับ เราใช้การคิดพลังงานแบบประหยัดอยู่แล้ว ในการทำงานของทุกๆ ตึกที่เราได้รับโจทย์จากลูกค้ามาอยู่แล้ว เป็นเหมือน vision ของเราในในในตอนนี้อยู่แล้วในการทำงานว่าสุดท้ายทำตึกทุกตึกเนี่ยต้องประหยัดพลังงาน ทีนี้ในการทำงานของทุกๆ ตึกเนี่ยทำไมเราถึงไม่นึกถึงอาคารที่เราใช้งานบ้างล่ะการ save พลังงานหรือ save เงินเนี่ยในการใช้ของที่มันประหยัดขึ้นมันดีอยู่แล้ว ทีนี้เรากลับมามองที่ตึกเนี้ยที่เราได้ได้รับโจทย์มาเนี่ยปกติเนี่ยเราใช้ Data ในการในการ run ในการทำงาน เช่นได้ตึกนี้มาเอาไปวิเคราะห์จากคอมพิวเตอร์เอามาควรจะเป็นรูปร่างหน้าตาประมาณนี้ถูกไหมพี่ แต่ในกรณีที่เราจะให้น้องๆทุกคนหรือออฟฟิศเราเนี่ยเดินไปด้วยกันเนี่ยเราต้องเห็นของจริง แปลว่าอะไรเราต้องการแลบอันใหญ่เลย ซึ่งมันเป็นข้อดีนะครับที่เราได้ตัว hub เนี้ยหรืออาคารเนี้ยในการทำงาน เราสามารถใช้ hub เนี้ยในการ test ของเราเองว่า Data ที่เรา run ออกไปเนี่ยได้ประสิทธิภาพมากน้อยแค่ไหน เราอยากพิสูจน์มันในอนาคต คือการ simulation ต่างๆนะครับ มันคือการทำงานในคอม เราเห็นแค่คอมเราเราเชื่อได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์จริงๆ เราอยากให้เห็นไปด้วยในการทดลองจริงคือโมเดลหนึ่งต่อหนึ่งคือตึกนี้นั่นแหละนะครับ เช่นสมมุติเราวิเคราะห์เรื่องเปลือกอาคารที่จะช่วย save พลังงาน ตึกเนี้ยตึกใหญ่เนี่ยเราสามารถใช้อะไรได้บ้าง ในการใช้งานจริงแล้วลดค่าพลังงานได้เท่าไหร่ คนที่อยู่ข้างในอะครับ ถ้าคุณได้ใช้ชีวิตกับตึกที่คุณออกแบบโดยประหยัดพลังงาน จะมี responding แบบไหนกลับมาให้เราด้วยได้บ้าง
มันกำลังพูดโยงไปที่คำว่า Data ของเราอะเราทำโดยพื้นฐานโดยใช้ Data แล้วเราก็เอา Data เนี้ยออกแบบให้ลูกค้าของเราทุกๆคน เพื่อสร้างอาคารที่มีประสิทธิภาพขึ้นมา
อืม
แล้วเราก็ยังตามต่อเนื่องว่าอาคารที่มีประสิทธิภาพของลูกค้าเนี่ยเป็นยังไง แล้วเราก็เก็บส่วนนั้นอะมาเป็น Data อีกทีหนึ่งแล้วเราเอา Data ตัวเนี้ยมาพัฒนาอาคารหลังนี้
จริงๆมันคือการทำงานของเรา มันคือหลักวิทยาศาสตร์ทั่วไปเลยครับ ตั้งสมมติฐานก่อน แล้วเราทดลอง แล้วเราก็ไปดูผลลัพธ์ ตั้งสมมติฐานคือเรื่อง Data Driven นั่นแหละ เราใช้ Data ในการตั้งสมมติฐาน เราใช้ปัญหาในการตั้งสมมติฐาน แล้วเอา Data มาจับเพื่อคำนวณออกมาว่ามันโอเคไหม หรือมันต้องการเป็นอะไรนะครับ อันที่สองคือทดลอง คือการออกแบบแล้วสร้างจริง แล้วทำให้มันออกมาเป็นตึกเนี่ย นั่นคือการทดลองอยู่ สุดท้ายมันจะเป็นผลลัพธ์ก็คือ post occupy พอเราเข้าไปใช้งานมันตรงกับที่เราตั้งสมมติฐานหรือไม่ นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ทุกอย่างมันวนอยู่ใน loop ของการทดลองและการใช้งานจริง ถ้ามัน success จริงๆในอนาคต แสดงว่าที่เราคิดมาทั้งหมดไม่ผิดเลย คราวนี้มันจะโยงนิดนึงครับกับการทำงานของทีมทั้ง เอ สี่สิบเก้า เลย ทุกคนสามารถทดลองไปด้วยกัน ทดลองไม่ได้หมายถึงว่าต้องมานั่งคำนวณนู่นนี่นั่นนะ มันคือการเข้าไปใช้งานจริง เฮ้ย แอร์เย็นไหม ฝ่ายอาคารจ่ายตังค่าไฟน้อยลงหรือเปล่า พฤติกรรมในการใช้งานของเราโยงไปที่ที่ผมพูดตอนแรกคือตั้งแต่ฟังก์ชันและ canteen ห้องประชุมนู่นนี่นั่นใช้แล้ว work ไหมจากที่เราวิเคราะห์ทั้งหมด บทสรุปตัวนี้มันจะกลับมาที่ว่าน้องๆในทีมหรือคนทุกคนใน เอ สี่สิบเก้า เข้ามาใช้ตึกนี้ happy หรือเปล่า อยู่กับมันได้หรือเปล่า โอเคหรือเปล่ากับปัญหาที่คุณ list มาแล้วเราแก้ปัญหากลับไป เพื่อให้เกิดฟังก์ชันแบบนี้ นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นนะ
สุดท้ายแล้วอ่ะมันมันมันเหมือนสร้างขึ้นมาเพื่อให้ทุกคนทดลองทุกคนทุกคนเคยใช้และสุดท้ายอ่ะตัวพวกเราเองเนี่ยแหละจะมีความมั่นใจในการที่จะเอาสิ่งสิ่งนี้ไปทำให้คนอื่นต่อไป
ผมอยากจะโยงเรื่อง Net Zero นิดหนึ่งนะครับ การที่จะทำตึกออกมาในลักษณะที่ประหยัดพลังงาน แน่นอนครับ สิ่งที่ง่ายที่สุดที่ Architect สามารถเข้าไปแตะได้คือ Passive Design Passive Design คืออะไร การวาง Orientation การวางตัวอาคารให้มันอยู่ในทิศที่เหมาะสม แต่ตึกนี้ต่างอย่างหนึ่งคือตึกมันมาอย่างนี้แล้วอะมันเป็นตึกที่ที่โดนวางแบบนี้มาแต่แรก ไม่ใช่ว่าเราทำอะไรไม่ได้แล้วปล่อยเขาเลยนะครับ เราทำได้ เราก็เข้าไปวิเคราะห์เขาเอ้ย ถ้ามันหันลักษณะนี้มันตั้งแต่แรก เราแก้ปัญหาด้วยวิธีไหนนะครับ ตึกนี้จริงๆ location หรือทิศทางการวางแต่แรกไม่ได้ดีเลยนะครับ ต้องบอกถึงกับแย่มาก เพราะเราหัน face ทางใต้ตลอดเวลา สมมติอาคารเป็นลักษณะแกนยาวอย่างนี้ ด้านที่โดนแดดมากที่สุดคือทิศใต้ เราหันด้านยาวที่เรารับแดดมากที่สุดหันเข้าหาเขา นั่นคือสิ่งแรกที่เราต้องจัดการนะครับ ด้วยวิธีไหนล่ะ แน่นอนล่ะ มันกลับมาที่ว่า passive design ที่ผมบอกแต่แรกว่า สุดท้ายเราก็ป้องกันเขาด้วย ไม่ให้แดดนำความร้อนผ่านเข้ามาในอาคาร แต่ในข้อเสียที่มันมีมันก็ได้ข้อดีเหมือนกัน ในเรื่องของการรับแดดนี่แหละ มันก็โยงกลับไปที่ว่าแดดมันก็เป็นหนึ่งในพลังงานที่เรารู้อยู่แล้วคือโซลาร์เซลล์ แสดงว่าทางทิศใต้เป็นทิศทางที่ดีที่สุดในการรับพลังงานด้วยซ้ำไป นั่นก็เลยเกิดเป็นที่มาว่าทำไมถึงต้องมีโซลาร์เซลล์ในตึกนี้ จากที่เราหันไปทางทิศใต้ซึ่งเป็นปัญหามากๆเลยนะนะ เราก็จัดการกับด้านนี้ก่อนนะถ้าพูดตรงๆนะครับ แสงเยอะ ความร้อนก็เยอะตามมาด้วย เพราะฉะนั้นเปลือกอาคารด้านนี้อาจจะต้อง solve ปัญหาเรื่องนี้ให้ได้ สุดท้ายมันกลายเป็นวัสดุตัวหนึ่งทดแทนก็คือเอ่อของที่เป็นฉนวนนะครับ ฉนวนของโครงการเลยคือโฟม พี ไอ อาร์ นี่แหละ ใช้อยู่ประมาณสักสิบเซนได้นะครับของโครงการนี้ จริงๆสิบเซนไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อุปโลกขึ้นมาเนาะ จริงๆมันคือคือรายการผ่านรายการคำนวณแหละว่าต้องใช้ประมาณนี้ข้างในถึงจะประหยัด ฝั่งด้านทิศใต้หรือทั้งอาคารเนี่ยเราใช้เปลือกลักษณะเดียวกันหมดเลย เขาเรียกว่า isowall นะครับ จริงๆแล้วไม่ได้มองแค่เปลือกด้านข้างนะครับ มันลามไปถึงหลังคาเลย ลักษณะของอาคารเป็นนอร์ดิกเป็นจั่ว เพราะฉะนั้นหลังคาเราก็เป็นโฟม พี ไอ อาร์ ด้วยเช่นกัน แปลว่าอะไรมันย้อนกลับมาที่ passive design ถ้าเปลือกเราดีครับหรือความร้อนผ่านเข้ามาในอาคารน้อยที่สุด เราจะใช้แอร์น้อยลงทันที นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้น แอร์ที่จากที่ต้องใช้ร้อยหน่วยสมมตินะครับ แอร์ก็กลับมาใช้ที่สมมติเหลือแค่ห้าสิบนะแสดงว่าเราประหยัดพลังงานในเปราะหนึ่งแล้ว แต่ก็ยังใช้แอร์อยู่ถูกไหมครับ ยังใช้ไฟฟ้าอยู่ คราวนี้กลับไปที่การทดแทนของ Net Zero นิดนึง มันก็โยงกลับไปเรื่องเรื่องเดิมนั่นแหละครับว่าอาคารเราหันไปทางทิศใต้เป็นด้านที่โดนแดดตลอดเวลาเลยทั้งปีด้วยซ้ำไป สุดสุดท้ายกลายเป็นโซลาร์เซลล์ที่มีบทบาทกลับเข้ามาในอาคารนี้ จากที่เราทำงานร่วมกับทีมฝ่ายพลังงานของเราเองนะครับ มันก็มีการพิสูจในเรื่องขององศาที่รับแดดหลังคาเอียงประมาณ สิบห้า องศาเพื่อรับแดดโดยตรง แล้วก็มีประสิทธิภาพในการผลิตไฟฟ้ามากที่สุด ร้อยหน่วยโซลไปแล้ว ห้าสิบ หน่วย ที่เหลือ ห้าสิบ หน่วยโซลาร์เซลล์เนี่ยสามารถโซลได้อีก ห้าสิบ หน่วย กลับมาที่ตึกเนี้ยแทบจะใช้พลังงานเป็นศูนย์เลยนะครับ ในเรื่องของแอร์ แอร์เนี่ยเป็นปัญหาหลักเพราะว่าแอร์เนี่ยใช้ไฟมากที่สุดเลยตอนนี้
จริงๆกระจกเรามาใช้ในเรื่องการประหยัดพลังงานได้
อืม
ช่วยส่งเสริมให้อาคารมันประหยัดพลังงานได้มากขึ้น เพราะว่าการที่เรามีแสงเข้า
อืม
มันภายในอาคารอ่ะมันทำให้พื้นที่การใช้งานเราไม่ต้องเปิดไฟแสงสว่างไม่ใช้พลังงานไฟฟ้า
อืม
ลดการใช้พลังงานไปได้ มันก็ยิ่งทำให้อาคารเราประหยัดพลังงานลงไปได้อีกฝ่ายอลิสของเรา
อ่า
พยายามที่จะคิดให้ว่าเราควรจะเปิดช่องเปิดด้านนี้กี่เปอร์เซ็นต์หรือรวมๆของอาคารควรจะเปิดกี่เปอร์เซ็นต์
อืม
แต่สุดท้ายแล้วเราก็เป็นคนที่จะต้องมานั่งตัดสินใจว่าเราจะเปิดยังไงตอบสนองแค่ประหยัดพลังงานหรือ
อืม
เพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานให้เราได้มากที่สุด
แต่มันมีเรื่องหนึ่งที่ที่กำลังจะบอกว่า material พวกนี้มันสำคัญคือ โอเคเราเราอยากได้แสงแต่สุดท้ายอ่ะแสงมันก็เป็นตัวปัญหาอย่างที่พี่บอก เราต้องเลือกวัสดุให้ถูกต้อง เช่นกระจกเนี่ยเราไม่ใช่กระจกแบบชนิดปกติเนาะเราใช้กระจกที่เป็น air gap air gap คือทำหน้าที่ฉนวนแหละ มันก็ยิ่งเพิ่มประสิทธิภาพในการกันความร้อนเข้าสู่อาคาร เราได้แสงแน่ๆ เพื่อประหยัดพลังงานในการเปิดไฟนะครับข้อแรก ข้อสองคือเรายังได้ความ flow ในการมองเห็นคืออาคารทึบเกินจนเกินไปมันก็คงไม่น่าอยู่นะ เรายังอยากเห็นฟ้าเห็นอากาศเห็นฝนตก เห็นลมข้างนอกว่าใบไม้ปลิวเป็นยังไงนะครับ สุดท้ายเราก็ต้อง make sense กับมันด้วยว่าเราจะใช้วัสดุไหนในการทดแทนของพวกนี้ มันก็เกิดเป็นกระจก air gap นั่นแหละที่เกิดขึ้นกระจก ไอ จี ยู นั่นแหละครับที่เกิดขึ้นครับถามว่ามีผลกับราคาไหมมีผลแน่ แต่เราไม่ได้ใช้จนมากจนเกินไป ต้นไม้ที่มันมันอยู่ตรงกลางคอร์ดที่จริงมันเกิดจากการวิเคราะห์เนาะมันเกิดจากแต่ตั้งแต่ problem statement แหละว่าทุกคนอยากได้พื้นที่สีเขียวที่ต้องการ แต่ถามว่าพื้นที่สีเขียวนั้นๆน่ะมันสามารถอยู่กับเราในรูปแบบไหนมากกว่า พื้นที่ทุกอย่างมัน flexible มันใช้ overlap กันได้ เขียวเรายังมีพื้นที่ข้างล่างเรายังจะสามารถจัดงานได้อยู่ปกติ ใช้สัมมนาได้ปกติ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นพื้นที่สีเขียวลักษณะแบบนี้มันอาจจะต้องการ maintenance เราก็เลยคิดเป็น detail ขึ้นมานะ สนุกสนุกก็คือเป็นรอกในการ ปล่อยลงมา เราสามารถรดน้ำต้นไม้ maintenance ตัดแต่งกิ่งใบของเขาใส่ปุ๋ยได้ปกติ
พื้นที่สีเขียวมันก็คือ relax ทาง visual อย่างเดียว แต่ว่าเรายังมีระเบียงที่เราสามารถออกไปสูดอากาศข้างนอกได้
เออ
เรายังมีสนามบาสที่ไม่ได้ใหญ่มาก แต่ก็มันสร้างความสุขได้
จริงๆ พื้นที่ทุกอย่างที่มันอยู่ในพื้นที่ที่เราได้รับโจทย์มาเนี่ยเราอยากจะใช้มันให้คุ้มทุกจุดเลยแม้กระทั่งพื้นที่หลังบ้าน outdoor เนี่ย จริงๆมันก็คงเป็นลานธรรมดาคอนกรีตบางคนบางกลุ่มเนาะในออฟฟิศก็ต้องการพื้นที่ outdoor แบบนั้นเช่นกันนะเช่น ต้องการพื้นที่สนามบาส street แบบไม่ต้องใหญ่มากสามารถเล่นกีฬาได้ หรือมันจะกลายเป็นที่ test material เราเพราะ material เราบางอย่างที่เราใช้กับอาคารที่เราออกแบบให้กับงานต่างๆเราก็ต้องการ test กับแดดจริงๆฝนจริงๆฝุ่นจริงๆว่า material เราเราอ่ะมัน make sense ไหมผ่านไปสักสามเดือนเราอาจจะไปเอาไปไปตากแดดไว้ด้านนอกก็ได้พื้นที่อย่างนั้นเราก็มีให้สำหรับพนักงานที่ต้องการใช้ประโยชน์ทีนี้กลับไปที่หน้าบ้านก็เป็นพื้นที่ terrace ด้านหน้าเนี่ยยิ่งดีเลยเพราะมันอยู่ใต้ชายคาอาคารเดิมก็สามารถออกมานั่งโดยที่ไม่โดนแดดได้แต่ยังมีลมโชยอยู่ นั่นก็เป็นพื้นที่ relax อีกจุดหนึ่งเหมือนกันบางทีบางอีเวนต์เราใช้ประโยชน์จากเช่นส่งโถงกลางเงี้ยเราใช้บ่อยเหมือนกันนะ ที่ปัจจุบันเรามีอยู่เราใช้เป็นในการโฮมรูม เราใช้ในการสัมมนาที่ไม่เป็นทางการมาก Open Plan ที่สามารถจัดเก้าอี้ได้หลายรูปแบบมากเลย เพื่อให้ตอบโจทย์กับการประชุมแบบใหม่หรือการจัดอีเวนต์แบบใหม่หรือการจัด Exhibition แบบใหม่ ตรงนี้เกิดขึ้นแหละแน่นอนจอที่เรามีรองรับทุกอย่างเลยแม้กระทั่ง การฉายหนัง Movie Night เนี่ย สามารถทำได้นะครับดูบอล เราก็ทำได้ แสดงว่าฟังก์ชันที่เรามีทุกอย่างเนี่ยมันมาจาก problem statement ที่ตั้งตั้งแต่วันแรกเป็นโจทย์นั่นแหละถามว่านี้ได้ใช้ไหมได้ใช้ success มากดีมาก จริงๆเรื่อง dashboard เนี่ยเป็นข้อมูลสำคัญนะ dashboard ไม่ใช่เกิดขึ้นใหม่เลยครับคิดตั้งแต่วันแรกตั้งแต่ prelim ตั้งแต่เริ่มตึกเลยแหละ ว่าตึกนี้มันเป็น lab อยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นมันอาจจะต้องมีผลที่มันออกมาในเชิงตัวเลขเหมือนกันนะครับอ่ามันต้องมีการเก็บข้อมูลไปเรื่อยๆสุดท้าย Data พวกนี้มันได้ใช้แน่นอนในอนาคตนะครับคราวนี้ dashboard เนี่ยเกิดขึ้นมาได้ยังไงนะครับจริงๆมันคือ vision เราแหละ post occupy ของตึกเนี่ย มันไม่ใช่แค่การใช้งานที่ดีนะแต่เรามองถึง สิ่งที่เราทดลองตั้งแต่วันแรกมันดีจริงหรือเปล่าข้อมูลพวกนี้สามารถเอากลับมาใช้ได้ด้วยวิธีไหนหรือเอาไปแก้ไขส่วนที่เราตั้งสมมติฐานมาได้มากน้อยแค่ไหนแดชบอร์ดนี่เป็นข้อดีเลยอะที่ทำให้พนักงานทุกคนได้เห็นร่วมกันนะตอนนี้พลังงานมันลดไปประมาณนี้นะเราเติมโซลาร์เซลล์เข้าไป net zero อย่างที่เราตั้งใจเลยอันนี้เป็นข้อมูลที่เราลุ้นกันอยู่และเราทดสอบกันอยู่
เอาเอาเรื่องความงามกับเรื่อง Data ที่เราเอามาใช้ จริงๆแล้วคือ มันก็เหมือน งานวิทยาศาสตร์อย่างหนึ่งเนี่ย ถ้าเรามีแต่ Data เราก็สามารถสร้างอะไรที่มีประสิทธิภาพดีที่สุดแหละ ดีมากเลย
อืม
มันอาจจะเป็นหุ่นยนต์ตัวหนึ่งที่หน้าตาน่าเกลียดตัวหนึ่งแต่ทำได้ทุกอย่างที่เราอยากได้ แต่ว่ามนุษย์อ่ะเป็น เป็นสิ่งที่ ชอบเห็นของสวยๆงามๆอ่ะ เราต้องคอมโพรไมซ์มันลงมา เพื่อทำให้มันแบบ ความงามไปคู่กับ Data ได้
อืม
ในจุดที่ประสิทธิภาพยังคงดีอยู่
เอาเรื่องของ ของความงามก่อนแล้วกันนะ ผมไม่จำกัดความคำว่าความงามแล้วกัน มันยากมากเนาะ มันคือ aesthetic อะครับ แต่ถ้าเรื่องหน้าตาของอาคารเนี่ย เรามองว่า มันเป็นผลที่ตามมาอยู่แล้ว ผมเชื่อว่าทุกคนทำให้สวยงามได้ไม่ติดนะครับ แต่ว่าโดยหลักการเนี่ยเราใช้ Data ในการรันอยู่แล้ว ในแต่ละ site ที่เราทำงานนะครับ ทุกที่เลยนะครับ เราไม่ได้บอกว่าตึกนี้มันต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้ ตึกนี้ต้องเป็นฟอร์มกลม ตึกนี้ต้องเป็นฟอร์มเหลี่ยม คือเราต้องถาม site ว่า site มันอยากเป็นอะไรก่อนนะครับ แล้วหน้าตามันจะตามมาเองจาก Data ที่เรา run นั่นแหละ ตึกของ เอ สี่สิบเก้า ไม่มีซ้ำกันเลย เพราะทุกอย่างเราคิดจาก คิดจากการวิเคราะห์ คิดจากการทำงานจริง คิดจากฟังก์ชันที่มันควรจะเป็น สุดท้ายมันมีเรื่องของ personality ของเราเข้าไปเกี่ยวแค่นั้นเอง นะครับ ตึกมันเลยออกมาในลักษณะที่แตกต่างกันออกไปของ เอ สี่สิบเก้า แทบจะทั้งหมดเลยนะครับ อ่ะ คราวนี้กลับมาที่ Hub ที่เราทำเนาะ เช่นกันครับ มัน มันใช้หลักการเดียวกันเลย คือเรื่องของ Data ในการรัน ตึกเนี้ย มันตอบโจทย์ของมันแล้วล่ะ ว่ามันควรจะเป็น ตึกทรงประมาณเนี้ย หนึ่งในเรื่องพื้นที่นะ เราคงไม่ไปแตะต้องมาก ตึกมันควรจะไม่ต้องไปทำลายเขา เพราะว่าตึกนี้มันมี structure ที่ดีอยู่แล้วในตัวเองนะ เราแค่ไป ทำให้ฟังก์ชันมันดีขึ้นแค่นั้นเอง สุดท้ายหน้าตาที่เรามองว่ามัน เอ้ย มันต้องบิดต้องเบี้ยว มันจะไม่มีฟังก์ชัน แสดงว่าในในก้อนก้อนนี้มันมีฟังก์ชันของมันละ หน้าตามันจะออกมาในรูปแบบของความเรียบง่ายแค่นั้นเอง นะครับ แล้วก็ไปตามวัสดุจริงที่เราใช้ เช่น Isowall เป็นต้น นั่นแสดงว่ามันตรงกับสิ่งที่เราอยากได้ทั้งหมดแหละ นั่นนั่นคือข้อดีของการทำงานแบบใช้ Data ในการทำ มันคือการทำงานแบบที่มีเหตุและผลในการทำงาน